วันนี้เพื่อนเป็นหมอนะครับก็เรียกว่าอบอุ่นเหลือเกินนะครับเพราะว่าเรามีทั้งหมอเพื่อนแล้วก็เพื่อนหมอนี่นะครับ
นี่คือมาทั้งทีมอะพี่เป้เจอพี่เป้เนี่ยเพื่อนหมอต้องไม่ธรรมดา
ฮะ ยังไงฮะ
นะคะเอาอาจารย์หมอเลยดีกว่าอบอุ่นแน่นอน
อาจจะมาเจาะ โอ้นอกจากจะอบอุ่นแล้วเจาะลึกเรื่องหัวใจล้วนๆคือล่าสุดเนี่ยผมก็ไปดูพวกคลื่นหัวใจมา
ค่ะ
ทีเนี้ยผมก็เลยคิดว่าเอ๊ะการตรวจคลื่นหัวใจเนี่ยปีละครั้งน่าจะเพียงพอไหมครับอาจารย์หมอ
ปีละครั้งเนี่ยอาจจะไม่เพียงพอในปัจจุบันนะครับขึ้นกับว่าเรามีปัจจัยเสี่ยงอะไรหรือเปล่า
อืม อืม
ในปัจจุบันนะสิ่งที่เหนือกว่าพันธุกรรมคือพฤติกรรม
ทุกคนรู้ออกกำลังกายดีครับ แต่เรารอ tomorrow ครับ tomorrow ไม่เคยมาถึงสักที ใช่ไหมครับ
<laughs> แบบนี้ถ้าเกิดว่าใครที่มีประวัติครอบครัวนะครับที่เป็นโรคหัวใจหรือว่ารู้สึกว่าเอ๊ะตัวเองนั้นมีความเสี่ยงนะครับควรไปตรวจไว้ก่อนได้เลยไหมครับคุณหมอ
ถูกต้องควรไปตรวจไว้ก่อนครับ แต่เวลาตรวจเอ็กโคหัวใจนะครับ คนไข้เนี่ยจะมา มุกเดียวเลยครับ ถ้าเราตรวจคนไข้คุณลุงอายุเยอะๆครับ หัวใจลุงนี่มีป้าอยู่ทุกห้องเลยหรือเปล่าคุณหมอ มุกเดียวกันมุกเดียวกันนะครับ
<laughs> อะไรบ้างนะครับที่คนไม่รู้ในการเกิดโรคหัวใจ
โดยมากคนเป็นโรคหัวใจขาดเลือดเฉียบพลันเนี่ยมาถึงโรงพยาบาลเนี่ย เกิน 50% เขาไม่รู้เขาเป็นโรคอะไร คือเขาไม่เคยเช็ค ไม่มีประวัติครอบครัวเป็นเลย โรคหัวใจเราไม่น่าเป็น ก็ไม่ถูกอีกเหมือนกัน
ครับ
ทุกครั้งที่เราเครียดนี่ความเครียดนี่ยิ่งจะ drive ทำให้แบบหัวใจเต้นเร็วอะดรีนาลีนหลั่งคอร์ติซอลหลั่งพวกนี้ค่ะยิ่งบีบให้หัวใจเขาเต้นเร็วขึ้น
อืม ครับ
ร่างกายเราเหนื่อยพักผ่อนมันก็หาย แต่หัวใจมันบีบจนเหนื่อยมันก็ต้องทำต่อ
อา
นะครับ เพราะฉะนั้นหัวใจมีความล้าแน่นอน
เพื่อนเป็นหมอ